ผมมีประสบการณ์กับลูกศิษย์ที่เป็นทนายความ ส่วนมากจะมีปัญหาเหมือนกัน คือไม่สามารถเข้าใจต่องบการเงิน พูดอีกแบบคือ อ่านงบการเงินไม่เป็น จึงทำให้หาไม่เจอจุดที่ตัวลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล กระทำความผิด ย้าย ซ่อน โอนทรัพย์สิน โดยกรรมการของบริษัทลูกหนี้เป็นผู้บงการ เป็นเหตุให้เจ้าหนี้ไม่ได้รับชำระหนี้แต่บางส่วนหรือทั้งหมด จึงทำให้ไม่ได้ฟ้องกรรมการของบริษัทลูกหนี้เป็นคดีอาญา ส่วนใหญ่จะฟ้องเป็นคดีแพ่ง ซึ่งแน่นอนผลของคดีออกมาชนะ แต่บังคับคดีแล้วไม่ได้เงินค่าสินค้าคืน สาเหตุเพราะบริษัทลูกหนี้ไม่เหลือทรัพย์สินใด ๆ เลย เหลือแต่ซากที่ไร้ราคา นี่คือแผนของจอมบงการ คือกรรมการบริษัทลูกหนี้ที่มีชื่อบนหน้าหนังสือรับรองบริษัทของลูกหนี้ การที่บริษัทลูกหนี้เหลือแต่ซาก เป็นฝีมือของกรรมการบริษัทลูกหนี้ กระทำอย่างหนึ่งอย่างใด หรือหลายอย่างดังต่อไปนี้ ซึ่งมีผลต่อตัวเลขในงบการเงิน ซึ่งประกอบด้วยงบดุลและงบกำไรขาดทุน 1. ขายสินค้านอกระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ทำให้เงินค่าขายสินค้าตกเข้าสู่กระเป๋าของกรรมการ รายได้ของบริษัทลดลง ในขณะที่ต้นทุนไม่ลด เกิดการขาดทุนในงบกำไรขาดทุน การขายสินค้านอกระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนี้ คือการย้ายเงินซึ่งเป็นทรัพย์สินออกจากบริษัททำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ 2. เพิ่มค่าใช้จ่ายด้านค่าจ้าง ที่เวลาจ่ายเงินออกต้องหักภาษีหน้าที่จ่าย โดยค่าใช้จ่ายค่าจ้างนี้ จ่ายออกไปให้กับคนรับเงินที่จัดตั้งขึ้นมา เป็นแค่หน้าม้าทำทีว่ามารับเงินแล้วยื่นภาษี แต่จริงๆ แล้วเงินที่จ่ายออกไปให้กับหน้าม้าคนนี้ เข้ากระเป๋ากรรมการบริษัท โดยหน้าม้าอ้อมเอาไปคืนให้ 3. เพิ่มเงินเดือนพนักงานที่มีแต่ชื่อแต่ไม่ได้ทำงานจริง ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ได้มีพนักงานมากตามที่แจ้งกับประกันสังคม เพื่อให้เงินออกจากบริษัททุกเดือน แล้วเงินที่จ่ายให้กับพนักงานผีนี้ จะเข้ากระเป๋ากรรมการบริษัท 4. ซื้อบิลวัตถุดิบที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะบันทึกต้นทุนให้สูงเกินจริงทำให้กำไรลดลง เป็นการเอาเงินออกจากบริษัท 5. ซื้อบริการจากผู้ขายที่เป็นบริษัทบริวาร เช่น ให้ออกแบบระบบซอฟต์แวร์ ออกแบบงานที่มีความสลับซับซ้อน ใช้เทคโนโลยี เพื่อเลี่ยงการตรวจสอบทำให้เกิดค่าใช้จ่าย แต่คนรับเงินคือกรรมการบริษัท ส่วนบริษัทที่ให้บริการก็ออกบิลใบเสร็จรับเงิน บันทึกเป็นรายได้ แต่รายได้จมลงไปในกองขาดทุนสะสมที่แสดงในงบดุลทำให้บริษัทผู้ให้บริการไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ส่วนภาษีที่เกิดจากการซื้อและขาย บริษัทผู้ซื้อก็นำไปเคลมกับภาษีขายได้อีก
6. สร้างเจ้าหนี้ปลอมขึ้นมา โดยใช้การขาดทุนเป็นเครื่องมือ เพราะเมื่อขาดทุน กิจการต้องกู้เงินเพิ่มเพื่อนำมาใช้หมุนเวียนในกิจการ ซึ่งการขาดทุนที่เกิดขึ้น มาจากข้อเท็จจริงที่ไม่จริง ตั้งใจทำให้ขาดทุน เป็นเหตุให้เกิดรายการเจ้าหนี้ และใช้เงินสดของบริษัทจ่ายเจ้าหนี้ปลอมออกไป
6 ตัวอย่างกระทบกับตัวเลขในงบการเงิน ซึ่งถ้าทนายเข้าใจเรื่องการทำธุรกิจ การลงทุน ทนายจะจับพิรุธเหตุการณ์ผิดปกติที่ว่านี้ได้ในงบการเงินนำไปสู่การฟ้องคดีอาญา กล่าวโทษกรรมการบริษัทลูกหนี้ว่า ได้กระทำการย้าย ซ่อน โอนทรัพย์สินของบริษัทลูกหนี้ เป็นเหตุให้เจ้าหนี้ไม่ได้รับชำระหนี้แต่บางส่วนหรือทั้งหมด กรรมการจะต้องโทษจำคุก 3 ปี ตามมาตรา 40 ในพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคมและมูลนิธิ พ.ศ. 2499 เขียนมาถึงตรงนี้เกือบลืมไปเรื่องการหายไปของทรัพย์สิน เช่น ที่ดินของบริษัท หากมีการโอนออกไปในระหว่างที่เป็นหนี้ เจ้าหนี้สามารถตามเอาคืนที่ดินที่โอนออกไปได้ โดยใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 237 ถึง 240 ฟ้องเพิกถอนนิติกรรมการโอน เพื่อนำทรัพย์สินที่โอนออกไป เอากลับมาให้เจ้าหนี้แบ่งกัน เพื่อชำระหนี้ โพสต์นี้มาลองรู้จักมาตรา 237 ถึง 240 กันหน่อย ความว่า มาตรา 237 เจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาลเพิกถอนเสียได้ ซึ่งนิติกรรมใด ๆ อันลูกหนี้ได้กระทำลง ทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ แต่ข้อความนี้ท่านมิให้ใช้บังคับ ถ้าปรากฏว่าในขณะที่ทำนิติกรรมนั้น บุคคลซึ่งเป็นผู้ได้ลาภงอกแต่การนั้นมิได้รู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบนั้นด้วย แต่หากกรณีเป็นการทำโดยเสน่หา ท่านว่าเพียงแต่ลูกหนี้เป็นผู้รู้ฝ่ายเดียวเท่านั้น ก็พอแล้วที่จะขอเพิกถอนได้ บทบัญญัติดังกล่าวมาในวรรคแรกก่อนนี้ ท่านมิให้ใช้บังคับแก่นิติกรรมใด อันมิได้มีวัตถุเป็นสิทธิในทรัพย์สิน มาตรา 238
การเพิกถอนดังกล่าวมาในบทมาตราก่อนนั้น ไม่อาจกระทบกระทั่งถึงสิทธิของบุคคลภายนอก อันได้มาโดยสุจริตก่อนเริ่มฟ้องคดีขอเพิกถอน อันหนึ่ง ความที่กล่าวมาในวรรคก่อนนี้ ท่านมิให้ใช้บังคับ ถ้าสิทธินั้นได้มาโดยเสน่หา
มาตรา 239
การเพิกถอนนั้นย่อมได้เป็นประโยชน์แก่เจ้าหนี้หมดทุกคน
มาตรา 240
การเรียกร้องขอเพิกถอนนั้น ท่านห้ามมิให้ฟ้องร้องเมื่อพ้นปีหนึ่ง นับแต่เวลาที่เจ้าหนี้ได้รู้ต้นเหตุอันเป็นมูลให้เพิกถอน หรือพ้น10 ปี นับแต่ได้ทำนิติกรรมนั้น
ทนายความหลายคนเมื่อถูกติดอาวุธทางปัญญาเรื่องการเงิน พวกเขาได้กลายเป็นทนายไม่ธรรมดา เอะอะก็จะจับกรรมการบริษัทลูกหนี้ติดคุก มันเห็นทางทะลุไปหมด หาที่ปรึกษาที่ใช่แล้วคุณจะชนะ